พามาเที่ยวชม สีลมสาทร ดูตึกสวยๆ ดูการเล่นน้ำของหนุ่มสาว แต่เราชมบรรยากาศตึกสวยๆนะครับ บริเวณนี้ มาให้ดู ความเจริญศิวิไลตึกแถวนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงเกิดแผ่นดินไหว ก็ปลอดภัยดีครับ นี่คือบรรยากาศตรงแยก รถตุ๊กๆมาจอดเล่นกันเพียบ เรากำลังเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับ พาเพื่อนๆทุกคนมาชมความเจริญของกรุงเทพนะครับ ตึกรามบ้านช่อง ก็สวยงามดีครับเป็นระเบียบ แต่ว่าความเจริญนี้ก็แฝงไว้ด้วย ความเหม็นนะครับ มันจะมีคลองน้ำเน่าอยู่ อยู่คลองหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ แต่ถ้าทำดีๆเนี่ย ถ้าทำให้น้ำมันมีกลิ่น ที่เหม็นหายไป ตรงนี้ก็จะดีมากครับ นี่ขนาดเป็นวันหยุดนะ รถก็ติดนะ แต่ว่าเขาจะปล่อยให้วิ่งเฉพาะบางเลนเท่านั้นนะ เนี่ยก็มาถ่ายทำอยู่ที่สีลมสาทร คนมาเที่ยวเยอะแยะครับ มาเหยียบโลกใบนี้ตรงกรุงเทพ สาทร สีลม มาจากทั่วทุกมุมโลก มากันที่จุดนี้นะครับ เนี่ยคลองด้านหน้าขวามือครับ กลิ่นจะไม่โซภาเลย เสียดายจังเลยครับ เนี่ยมานั่งพักตรงนี้อยู่แป๊บหนึ่งเนาะ กลิ่นน้ำเน่า ที่คลองเนี่ย ทำไมไม่จัดการทำให้น้ำมันหายเหม็นเนาะ ตรงนี้คนเดินผ่านไปผ่านมาไปเล่นสงกรานต์กันนะครับ ตรงนี้เป็นที่พักผ่อน แปลกใจทำไมมีคนมานั่งน้อยมาก ที่แท้น้ำตรงนี้เน่าครับ มายืนถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ดูตึก King Power ตรงนี้นะครับ สวยงามมาก ยืนอยู่ริมคลองน้ำเน่าครับเห็นคลอง ไปไปแล้วครับได้ภาพสวยๆมาฝากทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้พาเที่ยวกันหลากหลาย ทิวทัศน์หลากหลาย ความสนุก ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ชาร์จแบตก่อน
รถเมล์ก็มา คนเดินก็ผ่าน
โอ้ยี่สิบสองนาทีเลยนะ
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ
แบตหมดเลย